ธรรมสักว่าธรรม นะครับ เพราะว่าธรรมทั้งหลายนั้นไม่มีเรา นะครับไม่มีเราอยู่ในธรรม เพราะว่า ธรรมนั้นเป็นเพียงสภาวะธรรม นะครับที่เกิดดับ ตามเหตุตามปัจจัย ท่านก็เลยให้เรานั้น ให้เห็นให้ชัดว่าธรรมนั้นเป็นเพียงสักว่าธรรม จะได้ไม่ หลง ธรรมนะครับ เพราะว่าธรรมทุกหมวด นะครับ ทุกข้อทุกขันธ์เนี่ย มันเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของการปฏิบัติ นะครับเราก็เลย ไม่ยึดธรรม เพราะทุกครั้งที่เรายึดธรรมเนี่ยเราจะไม่ก้าวหน้านะครับเพราะว่าที่สุดแห่งธรรมคือเส้นทางที่เราเดินเนี่ยเขาเรียกเส้นทางธรรม เส้นทางธรรมเนี่ยมันมี ธรรมที่เป็นกุศลอกุศลธรรมที่เป็น วิบาก นะครับธรรมที่เป็นกิเลสธรรมที่เป็นกรรม แต่ธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นแหละเมื่อเกิดแล้วมันก็จะดับ เราก็เลยไม่ยึดธรรม นะครับ เมื่อใดเราไม่ยึดธรรม เราก็จะไม่ทุกข์กับธรรม นะครับไม่ทุกข์กับธรรม เพราะว่าธรรมมีเกิดมีดับ เราก็เลย เดินบนเส้นทางที่เกิดดับ นะครับเมื่อเดินมากๆเขาก็จะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายก็จะหลุดพ้นนะครับหลุดพ้น ก็จะเป็นวิมุตติ เพราะว่าถ้าเราไม่เบื่อหน่าย เราก็จะ ไม่วิมุตติ ฉะนั้นเมื่อเราวิมุตติหลุดพ้นแล้วก็จะเป็น วิเวกนะวิเวกคือว่าง ว่างจากการเกิดดับ แต่คนเรามันเคยชินกับการเกิดดับ คือ จะเอาแต่ดีอย่างเดียวหรือว่าร้ายอย่างเดียวก็ไม่ได้ ครับมันมีแต่ความ เกิดดับอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นเราจะเอาแต่ สุดโต่งคือเกิดหรือดับ ฉะนั้นแต่ถ้าปล่อยให้มันเกิดดับนะครับไม่ยึดทั้งเกิดไม่ยึดทั้งดับก็ว่าง ถ้าเราจะเอาแต่สุข นะครับมันก็ได้ทุกข์ แต่ถ้าเอาทุกข์ก็ได้สุขทั้งสุขทั้งทุกข์มันเป็นเรื่องของ ความ ยึดติดไม่ได้นะครับท่านก็เลยให้เราปล่อยวาง ปล่อยวางทั้งสุขและทุกข์คือธรรมทั้งหลาย เมื่อวางได้นะครับเราก็ไม่ถือธรรมไม่แบกธรรมไม่ยึดธรรม เพราะธรรมในโลกนี้หรือโลกไหนก็เหมือนกันนะครับมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้ถ้าหากเรายังยึดติดยึดถือยึดมั่น ก็เลยปล่อยวางธรรมนะครับปล่อยวางธรรม สักว่าธรรม ปล่อยวาง ผู้รู้นะครับผู้รู้ในธรรม ผู้เห็นธรรม ผู้เข้าใจธรรม นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสังขารผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจนี่เป็นสังขาร สังขารก็ต้องปล่อยวางธรรมก็ต้องปล่อยวาง นะครับก็เลยไม่เหลืออะไร นะครับไม่เหลือสังขารไม่เหลือธรรม ไม่เหลือ อะไรให้ยึดติดยึดถือยึดมั่นได้อีกนะครับมันมีแต่ความ ต้องปล่อยต้องวางหมด นะครับ ที่ชีวิตประจำวันเนี่ยเราอยู่กับอะไรอยู่กับความเพลินไหม เพลินกับความมีและไม่มี คนเราเวลามีก็เพลินเวลาไม่มีก็เพลิน นะครับ เวลามีก็อยากไม่มีก็อยากความเบื่อความเพลินความอยากความพอ มีก็พอใจไม่มีก็พอใจ นะครับ ฉะนั้นความพอใจความเพลินความอยากจะมีไม่มีก็ไม่ได้ก็ต้องว่าง รู้เท่าทันความเพลินความพอใจความอยากความยินดี เพราะถ้ารู้ไม่เท่าทันเขาเรียกสติ สติมันไม่ตั้งมั่น เมื่อสติไม่ตั้งมั่นมันก็ไม่ปล่อยวางนะครับไม่ตัด การที่เราจะมีสติตั้งมั่นมีจิตตั้งมั่นมีสมาธิตั้งมั่นเพื่อจะตัด ความเพลิน นะครับ ตัดความพอใจตัดความอยากความรักใคร่เนี่ย เราก็ต้องมีสติมีจิตที่ตั้งมั่นนะ เราก็เลยต้องคอยดูคอยรู้คอยเห็นให้ชัด เมื่อรู้เห็นชัดแล้วมันจะตั้งมั่น เพราะว่าเห็นแล้วมันก็ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรกับมันกับการรู้การเห็นในสังขารเขาเรียกว่าไม่หลงสังขารไม่หลงธรรมไม่หลงรู้หลงเห็นหลงเข้าใจ นะครับก็ปล่อยวางได้หมดเมื่อปล่อยวางได้หมดแล้วก็ว่างนะว่างแล้วก็ไม่เพลินอีก เพราะว่าทำทุกหมวดทุกบททุกขันทุกตอนเนี่ยมันมาลงที่ความไม่เพลิน ถ้าเราเพลินเมื่อไหร่ก็ มันจะทำให้เรานั้น เคยชินนะครับท่านก็เลยให้ละความเพลิน ละความเพลินตลอดนะครับจะ อย่างไรจะเกิดขึ้นสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจอะไรเกิดขึ้นก็ ละความเพลิน ไม่ว่ามีไม่มีเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่ เพราะความเพลินมันเป็นให้เกิดทุกข์ ในความทุกข์นั้นมันต้องมีความเพลินอยู่แน่นอนท่านก็เลยให้เรานั้นละความเพลิน อย่าไป ดีใจจนเพลินเสียใจจนเพลินหรือสุขจนเพลินหรือทุกข์จนเพลิน เพราะเพลินเมื่อไหร่ก็มันเป็นภพชาติ คือมีความปรุงแต่ง นะครับปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งภพชาติขึ้นมา ปรุงแต่งธรรมขึ้นมา เมื่อไม่เพลิน นะครับเราก็จะไม่ต้องเพ่งด้วย ไม่ต้องพิจารณาด้วยก็คือทิ้งเลยทิ้งทั้งการเพ่งการพิจารณาทั้งความเพลิน นะครับเมื่อทิ้งได้นะครับเราก็จะสงบ นะครับสงบ ชีวิตคนเราไม่ค่อยสงบเพราะว่า เรามัวแต่เพลินเผลอเพ่งเพียร หลายตัวมาก มันก็เลยมันติดอยู่ตัวใดตัวหนึ่งเสมอเมื่อเรา ไม่ปล่อยวางนะครับมันจะไปเผลอไปเพ่ง ไปเพียร นะครับ ไปพยายาม ซึ่งอาการทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการที่เรา ไม่รอบคอบ ไม่ทั่วถึงในธรรม หรือว่าเทคนิคประสบการณ์ทักษะยังไม่มากพอ มันก็เลย สงสัยตลอดเวลากับการปฏิบัติธรรม เราจึงต้อง มีครูบาอาจารย์คอยฟังธรรมเขาเรียกมีธรรมเป็นอาจารย์อยู่ตลอดเวลา อย่าทิ้งธรรมเพราะถ้าทิ้งธรรมคือแสงสว่างเนี่ยเราจะปฏิบัติธรรมไป มันจะทำให้สะดุด เสียเวลา ก็เลยต้องดูว่าเราเพ่งเราเพลินเราเผลอเราเพียรเราพยายาม ใน ธรรมไหมเพราะธรรมจริงๆอ่ะมันเกิดดับไม่มีตัวตน นะครับ เราก็เลยไม่ต้องขนาดนั้นนะครับก็จะ ปล่อยวางทำได้ก็สักว่าทำได้ นะครับสักว่าเวทนาสักว่าจิตสักว่ากายได้สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบได้ นะครับมันก็เลยทำให้เรานั้น ไม่ติด นะครับไม่ติดขัดอยู่กับธรรมข้อใดข้อหนึ่งหมวดใดหมวดหนึ่งขันธ์ใดขันธ์หนึ่งนะครับ เพราะธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยท่านให้เราศึกษาปฏิบัติ แล้วก็ปล่อยวาง นะครับไม่ได้ไปเพื่อจะเอาความรู้จากธรรมไปทำอะไร เหมือนทางโลกที่เอาความรู้ไปทำงานเลี้ยงชีพ แต่ทางธรรมไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อมีความรู้ในธรรมแล้วต้องปล่อยวางไม่ได้เอาความรู้ไปทำอะไร คือไม่เหลืออะไรไม่เป็นอะไรไม่มีอะไร มันต่างจากโลกนี่คือใส่เรื่องคนปฏิบัติธรรมทาง โลกแล้ว มันเคยชินที่จะเอาไปมีไปเป็นฉันรู้ฉันเข้าใจฉันปลงฉันปล่อยฉันยึดฉันอยากมันมีเราตลอด เมื่อมีเราตลอดเนี่ยมันก็เลยมีเรา เป็นผู้รู้ ในธรรม แล้วก็หลงธรรม เวลาไปแนะนำธรรมสอนธรรมเผยแพร่ธรรมส่งต่อธรรมเนี่ย มันก็เลย ไม่บริสุทธิ์เพราะมีเราเป็นผลประโยชน์มีเราเป็นผู้ต้อง เขาเรียกว่าปีเราเป็นผู้นำอยู่ แต่ถ้าไม่มีเราเขาเรียกไม่มีเงา คนไม่มีเงา คนไม่มีเงาคนไม่มีศิษย์ไม่มีอาจารย์ ก็เลยว่างว่างจากตนก็จะไม่มีเงาของตน ธรรมก็จะไม่มีธรรมของเรา ไม่มีธรรมของใคร มีแต่ธรรมะที่เป็นธรรมชาติ เหมือนพระองค์ได้ตรัสไว้ ธรรมมีอยู่แล้วแต่พระองค์ไปตรัสรู้ไปค้นพบเจอ นะครับแล้วก็มาแนะนำคำสอน แต่ถ้าพระองค์ก็ไม่ได้เอาธรรมไปธรรมก็ยังอยู่เหมือนเดิม มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ที่พระองค์ก็ ใช้ธรรมเดิม ก็เลยธรรมไม่ใช่ของเรา มันก็เลย ไม่เหนื่อย นะแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วธรรมเป็นของเราก็เรียบร้อยนะครับ เราจะไปไม่ถึงไหนนะเพราะว่าธรรมะมันจะไม่แตก หน่อไม่ออกกอ มันไม่ออกไม่เกิดผล เพราะมีเราเป็นผู้มีธรรมธรรมเป็นของเราแล้วเสร็จ ก็ไม่จบกิจนะครับก็เลยธรรมไม่ใช่ของเรา ธรรมเป็นธรรมชาติธรรมเป็นธรรมะ ธรรมะไม่ใช่ของเรานะเป็นของโลก นะครับผู้มี บารมีมีอินทรีย์แก่กล้ามาเข้าใจในธรรมคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมเนี่ย ก็ปลงปล่อยวางเพื่อนิพพาน ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของธรรม ถ้าเราเป็นเจ้าของธรรมเมื่อไรเราก็จะทุกข์ นะครับ ทุกข์เพราะว่าคำพูดสังขารที่พูดธรรมะออกมาคิดธรรมะออกมาเข้าใจธรรมะแสดงออกมาตามความเข้าใจของเรานั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้วจะไหนธรรมจะเป็นของเรา นะครับมันก็เลยแล้วไปสำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วก็แล้วไป ไม่ได้ยึดติดยึดถือยึดมั่นอะไร เพราะไม่มีอะไรเป็นของเรา นะครับ ธรรมไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของใคร นะครับเป็นของสำหรับ ปุถุชนผู้ที่กำลังศึกษาปฏิบัติเพื่อที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วก็วางธรรมไว้ปล่อยธรรมไว้ ซึ่งต่างจากโลกนะครับแรงงานที่เราทุ่มไปความรู้ความสามารถที่เราทุ่มลงไปการลงทุนเราคิดว่าเป็นการลงทุนเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรามันก็เลยผิดหวังผิดสมหวังสุขทุกข์พอใจไม่พอใจยินดียินร้ายตลอด การปฏิบัติธรรมถ้าไม่ใช่ธรรมไม่ใช่ของเราเนี่ย มันจะโล่งโปร่งเบาสบาย นะครับธรรมไม่เกิดธรรมเกิดธรรมดับธรรมเจริญธรรมเสื่อมก็มีปัญหาละ เพราะว่า มันไม่ใช่ของเราอยู่แล้วนะเราไม่มี เราไม่เป็นเราไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา การใช้ชีวิตในการ ศึกษาพระพุทธธรรมเหมือนเราเรียนรู้ธรรมชาติดวงดาวพระอาทิตย์พระจันทร์ นั่นแหละโลกนี้ก็ไม่ใช่ของเราดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ที่มนุษย์ดาวอังคารที่มนุษย์ไปกันนะก็ไม่ใช่ของใครแต่เราไปยึด ธรรมทั้งหลายก็เหมือนกันแหละไม่ใช่ของเราถ้าเราไปยึดธรรมเมื่อไหร่เราจะติดธรรม นะครับมันก็จะทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นได้นะครับ ก็เลยธรรมไม่ใช่ของเราดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับธรรมก็จะเป็นสักว่าธรรมทำแล้วแล้วไปนะครับ ธรรมไม่ใช่ของเรานะครับ